การที่เราทำทานนิดหน่อย รักษาศีลนิดหน่อย จะได้เป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์ มีอยู่ในพระสูตรเรียบร้อย ดังนั้นมนุษย์ที่ได้เกิดมา และมีส่วนชั่ว เช่นตระกูลต่ำ เป็นคนพิการ จน ยากจน ความมีส่วนชั่วในมนุษย์นั้น เกิดเพราะว่าเคยให้ทานนิดหน่อย รักษาศีลนิดหน่อย ระดับต่อมาให้ทานพอประมาณ รักษาศีลพอประมาณ บุคคลนั้นจะได้เกิดมาเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์ ถ้าให้ทานมีประมาณยิ่ง รักษาศีลมีประมาณยิ่ง พวกนี้จะมาเกิดเป็นไล่ไปเลย เทวดาจตุมหาราชิกะ ดาวดึงส์ ยามา ดุสิต นิมมานรดี ปรนิมมิตสวัตตี แต่ถ้าถวายทานเป็นอดิเรก รักษาศีลเป็นอดิเรก พวกนี้จะเกิดเป็นท้าวสักกะ ท้าวยามา เป็นเทวดาราชาในชั้นนั้นๆ เห็นแผนที่ไหม สร้างเหตุแล้วทำเลย สร้างเลยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม เราสร้างเองได้ นี้คือประโยชน์ของการได้ยินได้ฟังคำตถาคต